สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง YouTube และเพจ Facebook ผมเจ้าหน้าที่คอนเทนต์และ technician วันนี้จะมาแนะนำเครื่องดัดเหล็กยี่ห้อ Mikawa รุ่น BB สี่สิบ ที เราจะมาแนะนำตั้งแต่ก่อนการใช้งานวิธีการใช้งานวิธีการดูแลรักษาตัวเครื่อง
เดี๋ยวเราจะมาเปิดฝาตัวตู้เพราะว่าอุปกรณ์จะอยู่ภายในตัวเครื่องนะครับ ฝานี้ทั้งสี่ด้านนะครับสามารถที่จะเปิดได้ทั้งสี่ด้านเลยนะครับเทคนิคในการเปิด เพื่อไม่ให้ตัว ล็อกเสียนะครับให้เรากดอันนี้โป้กดตัวฝาเข้าไปนิดนึงนะครับแล้วก็ยกกระเดื่องขึ้นแล้วก็หมุนนะครับแล้วก็เปิดออกนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ที่อยู่ ในกล่องนี้นะครับซึ่งเป็นกล่องเหล็กที่เก็บอุปกรณ์ทั้งหมดที่ให้มากับตัวเครื่องเดี๋ยวเราจะเปิดดู เปิดฝากล่องนะครับ เราจะเห็นมีอุปกรณ์อยู่ในภายในนี้นะครับเริ่มจากตัว foot switch นะครับเดี๋ยวเราเอา foot switch ออกมานะครับก็จะมีลูกดัดต่างๆอยู่ในนี้นะครับจะจะออกมาเรียงข้างนอกให้ดูโอเคเดี๋ยวมาแนะนำอุปกรณ์ที่มากับตัวเครื่องนะครับตัว foot switch นะครับในกรณีที่เราจะดัดแบบ auto นะครับ หนึ่งอันเป็นตัวประคองกันเหล็กดีดแล้วก็มีลูกดัดให้มาสามลูกนะครับจะมีตัวแกนกลางสำหรับดัดเหล็กไซส์ เล็กๆนะครับตัวแกนสำหรับ เอาไว้ใส่ สวมปลอก ชุดนี้นะครับสามอันแล้วก็จะมีตัวประคองเหล็กด้านหลังนะครับก็ตัวตั้งตัวประคองของชุดนี้นะครับซึ่งเป็นเกลียวเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในการก่อนที่จะใช้เครื่องดัดเหล็กของ Mikawa นะครับเราจะต้องทำการเติมน้ำมันเกียร์ก่อนนะครับโดยการเติมที่ตรงจุดตรงนี้นะครับ เวลาดูก็ดูจากช่องของตรงตาแมวอันนี้เดียวแล้วเอาประแจนะครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับมาขัน น็อตตรงนี้ออกก่อนนะครับ เราจะเติมน้ำมันซึ่งเป็นน้ำมันเกียร์ เบอร์เก้าสิบหรือหนึ่งร้อยสี่สิบก็ได้นะครับ เติมประมาณเก้าลิตร หรือเติมดูจาก ตาแมวนะสักครึ่งหนึ่งของตาแมวนะครับเดี๋ยวเราเอากลวยใส่นะครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันลง โอเคหลังจากที่เราเติมน้ำมันเข้าไปประมาณเก้าลิตรนะครับเรามาดูตรงช่องตาแมวนะครับ จะเห็นว่ามันเลยครึ่งหนึ่งของตาแมวนะก็เห็นฟองอากาศอยู่บ้างข้างบนนะครับ ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝาข้างบนนะครับ แล้วก็ประแจขันล็อก ให้แน่นทีหนึ่ง เรียบร้อยนะครับก่อนจะใช้งานนะครับ เราก็เอาจระบีนะครับใส่ตรงเฟืองขับตรงนี้นิดนึงนะครับ พยายามใส่บ่อยๆนะครับเราก็จะเอาจระบีตรงนี้ปลายใส่เข้าไปนะครับ ก็เปิดตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เฟืองข้างในนะครับตรงข้างบนตัวบนนะครับ ก็มันไว้ใส่บ่อยๆนะครับ วันหนึ่งจะอาจจะใส่สักสองข้างก็ได้ครับเอาจระบีมาป้ายนะครับ เพื่อให้จระบีมันหล่อเลี้ยงมาให้เฟืองมาทำงานหนักจนเกินไปนะครับจะช่วยลดแรงเสียดสี ของตัวเฟืองด้วย เดี๋ยวเราจะมาต่อไฟเข้าตัวเครื่องนะครับเนื่องจากมาจากเมืองนอกนะครับสายไฟก็จะให้มาค่อนข้างสั้นนะครับเดี๋ยวเรา จะเปลี่ยนสายไฟใหม่นะครับจะต่อเข้าไปข้างในเลยนะครับ แต่ถามว่าจะต่อตรงนี้ได้ไหมก็ต่อได้นะครับแต่ เราไม่อยากต่อนะครับเราจะเปลี่ยนเส้นใหม่นะครับโอเคโอเคเราจะเห็นกล่องชุดตู้ control ไฟนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดดูข้างในมันนะครับโอเคหลังจากที่เราเปิดตู้มาเราจะเห็น ชุดแผงไฟมันนะครับจะมี magnetic สองตัวนะครับแล้วก็จะมีตัว main breaker นะครับ อันนี้เราจะเปลี่ยนสายไฟเส้นที่เข้ามาหาตัวเบรกเกอร์นะครับเราจะเปลี่ยนสาย เส้นนี้นะครับทั้งเส้นเลยนะครับซึ่งเป็นสายสี่คอนะครับเพราะเราจะต้องต่อสาย ดินไว้ด้วยหรือใส่กาวไว้ป้องกันไฟดูดนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดเส้นนี้ออกเลย ครับในกรณีที่เราจะใช้ ระบบ auto นะครับเราจะต้องเอาตัว footswitch นะครับ คือตัวนี้นะครับมาใส่ในช่องนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเปิดดูตัวเต้ารับนะครับเห็นว่ามันมีสองเขี้ยวนะครับ คือตัวนี้ครับที่มากับตัว footswitch เดี๋ยวเราเสียบเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำในการก่อนต่อไฟเข้าตัวเครื่อง เนื่องจากตัวเครื่องของเราเป็นไฟ three phase หรือไฟสามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับมอเตอร์ขนาด สี่แรงม้าหรือ สามพัน วัตต์นะครับสายไฟจะต้องใช้ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับอันนี้เราเป็นสายภาคสนามขนาดสี่ square มิลนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตู้ load center ก่อนอื่นเราจะต้องวัดไฟก่อนนะครับว่าไฟ เป็นไฟสามร้อยแปดสิบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะใช้มิเตอร์เราตั้งย่าน เอ ซี นะครับ เปิดเบรกเกอร์ขึ้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะวัดลายกันลายนะครับต้องเป็นสามร้อยแปดสิบนะครับ โอเค โอเคทั้งสามลายครบเรียบร้อยเดี๋ยวเอาปิดเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะต่อสายไฟ เข้า โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ พอขึ้นเบรกเกอร์ปุ๊บเราไปเปิดที่เครื่องนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องมันหมุนไม่ถูกทางเราก็มากลับสายไฟหนึ่งคู่นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับเราปิดนี้ไว้ก่อน
หลังจากที่เราต่อไฟเข้ามาแล้วยกเบรกเกอร์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบาย ปุ่มการทำงาน ของตัวเครื่องดัดเหล็กรุ่นนี้นะครับทั้งสี่ปุ่มนี้มันมีหน้าที่ทำงานอะไรนะครับเริ่มจากปุ่มแรกนะครับที่เป็นปุ่มสีแดงๆแล้วมีลูกศรอยู่นะครับตัวนี้เป็นปุ่มเอาไว้สำหรับหยุดการทำงาน อย่างฉุกเฉินนะครับถ้าเราไม่ต้องการให้เครื่องมันทำงานนะครับตัดมันเลยนะครับโดยการกดลงไปนะครับถ้าเราจะให้มันกลับมาทำงานเราก็หมุน ลูกศรมันจะเด้งออกมาเครื่องก็จะกลับมาพร้อมทำงานเหมือนเดิมนะครับอันนี้มาดูปุ่มที่สองนะครับจะเป็นปุ่มเลือกระบบ ในการที่จะดัดเหล็กแบบ manual หรือดัดแบบ auto นะครับถ้าดัดแบบ manual นะครับให้เลือก หมุนสวิตช์ตรงนี้มาในตำแหน่ง manual นะครับโดยการที่เราจะต้องกดตัวสวิตช์ถ้าเรากดตัวสวิตช์สีแดงนะครับซึ่งจะหมุนไปทางขวานะครับเดี๋ยวลองกดดู เครื่องก็จะหมุนไปทางขวานะครับแต่ถ้าเราจะหมุนไปทางซ้ายนะครับเรากดปุ่มสีเขียวนะครับเครื่องก็จะหมุนไปทางซ้าย โอเคในกรณีที่เราเกิดว่าเราจะใช้ระบบ auto นะครับให้เราเลือก หมุนสวิตช์ตัวนี้ไปที่ระบบ auto นะครับคราวนี้ปุ่มสองปุ่มนี้ก็จะใช้งานไม่ได้นะครับก็เราจะใช้แค่ตัวสวิตช์ที่เป็น foot switch นะครับเดี๋ยวลองเหยียบ foot switch ดูนะครับ เครื่องก็จะทำงานเองอัตโนมัตินะครับเราก็หยุดเองอัตโนมัตินะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราขณะที่ เราดัดแบบอัตโนมัติถ้าเกิดข้อผิดพลาดนะครับที่เราจะต้องการหยุดแบบฉุกเฉินโดยการกดปุ่มนี้เดี๋ยวลองเหยียบอัตโนมัติดูนะครับ ถ้าเกิดการผิดพลาดปุ๊บเรากดปุ๊บเครื่องจะหยุดทันทีนะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเราจะกลับมาใช้งานเริ่มต้นใหม่เราก็หมุนปรับเด้งขึ้นมา
ครับเดี๋ยวจะมาแนะนำ ในการใช้งานเครื่องดัดเหล็กว่ามันดัดเหล็กอะไรได้บ้างนะครับเครื่องนี้จะดัดเหล็กจะเป็นเหล็กตันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์สูงสุดจะต้องไม่เกินสี่สิบมิลนะครับตัวนี้จะเป็นเหล็กเพลาตันขนาด สามสิบแปดมิลลิเมตรนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ยี่สิบห้านะครับ ตัวนี้ประมาณยี่สิบสองนะครับถ้าเป็นก่อสร้างตัวนี้จะเป็นสามสิบสองนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ สามสิบห้านะครับแล้วก็ตัวนี้ประมาณยี่สิบสองนะครับ ตัวนี้จะไซส์อยู่ประมาณสิบเจ็ดนะครับแล้วก็สิบสอง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสิบมิลนะครับ ตัวนี้จะดัดได้เฉพาะเหล็กตันเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหล็กแป๊บนะครับหรือเป็นเหล็กกล่องที่มีรูนะครับจะดัดไม่ได้นะครับ ถ้าจะดัดนะครับจะต้องมีการดัดแปลงนะครับก็คืออาจจะไปกลึงลูกดัดใหม่ก็คือกลึงให้มันเว้า ทั้งลูกดัดตัวในและตัวนอกนะครับแล้วกลึงให้มันเท่ากับตัวแป๊บที่คุณจะดัดนะครับก็สามารถที่จะใช้เครื่องนี้ดัดท่อแป๊บได้นะครับนั่นคือวิธีการดัดแปลง
ก่อนที่เราจะดัดเหล็กนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับตัวจานดัดก่อนนะครับจะเห็นว่าจานดัดนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางขนาดประมาณสามสิบสี่เซนนะครับเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ สามสิบสี่เซนนะครับอันนี้ตัวจานดัดเนี่ยสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ แล้วก็ไปได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับอันนี้มันจะมีรูดัดอยู่จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เท่ากันนะครับรูดัดทั้งหมดจะมีด้วยกันทั้งหมด เก้ารูนะครับเห็นว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการใช้งานของตัวอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับว่าเราจะดัดเหล็กยังไงนะครับอะไรไม่สมควรใส่ตรงไหนนะครับมาเริ่มจากตัวสองอันนี้นะครับสามารถที่จะใส่ ด้านนอกได้นะครับใส่ด้านนอกใส่รูนอกนะครับส่วนตัวที่ว่ามันยาวกว่านะครับตัวที่มันยาวกว่าคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับอาจจะใส่ได้เฉพาะแกนกลางในเท่านั้นนะครับเพราะมันยาวนะครับถ้าเราเอามาใส่ตัวริมมันอาจจะไปโดนตัวหัวน็อต ทำให้ตัวเครื่องมีปัญหานะครับมันจะไปโดนหัวน็อต เราต้องใส่เฉพาะแกนกลางเท่านั้นนะครับ เพื่อเราจะเอาลูกดัดทั้งหมดนี้มาใส่นะครับเช่นใส่ลักษณะอย่างนี้นะครับโอเคนะครับตัวนี้เอาอาจจะใส่ด้านนอกนะครับเดี๋ยวใส่ตรงนี้ให้ดูแล้วก็ อาจจะเอาลูกดัดมาใส่ โอเคอันนี้เดี๋ยวแนะนำสามลูกนี้นะครับ ว่ามันเอาไว้ใช้งานยังไงนะครับในกรณีที่เราจะดัดเหล็ก เส้นเล็กๆนะครับเราต้องการรัศมีโค้งงอไม่มากนะครับเขาก็จะใช้ ตัวนี้นะครับเช่นเหล็กไซส์อยู่ประมาณสักสิบสองมิลหรือสิบมิลไซส์นี้นะครับก็ถ้าเกิดเราไปใช้การโค้งงอ ตัวใหญ่โค้งกว้างไปนะครับไซส์เล็กๆเราก็ต้องให้มันโค้งเล็กลงตามนะครับก็จะมีด้วยกันสามไซส์นะครับ เลือกให้เหมาะสมกับตัวชนิดของเหล็กนะครับตัวลูกเหล็กดัดพวกนี้นะครับสามารถที่จะอยู่ เป็นแกนกลางข้างในก็ได้นะครับหรือจะเป็นตัวลูกดัดข้างนอกก็ได้แล้วเราก็จะเอาลูกดัดใส่นะครับ อย่าให้มันฟิตมากนะครับ นิดหน่อยก็ได้ ส่วนตัวนี้นะครับเอาไว้สำหรับเป็นตัว ประคองเหล็กด้านหลังเนื่องจากตัวเครื่องของเราสามารถดัดได้ทั้งซ้ายและขวานะครับอันนี้ผมตั้ง ตัวอุปกรณ์เอาเหล็กเข้าทางด้านซ้ายนะครับไม่จำเป็นต้องที่จะมาดัดทางด้านซ้ายอย่างเดียวสมมติว่าเหล็กเราจะเข้าทางด้านขวามือของผมนะครับเราก็ย้ายชุดพวกนี้มาไว้ฝั่งนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะย้ายฝั่งนะครับสมมติว่าผมจะเอาเหล็กเข้าทางฝั่งขวานะครับก็ย้ายอุปกรณ์ตัวนี้ชุดนี้มานี่นะครับ เราก็ตัวนี้เนื่องจากมันสามารถใส่ได้สองฝั่งใช่ไหมครับก็ กลับด้านนะครับ เอามาไว้ฝั่งอย่างนี้นะครับแล้วก็ไอตัว ประคองนะครับก็ย้ายตามมา
อันนี้เราก็สามารถที่จะเอาเหล็กเข้าทางด้าน ขวามือเราได้นะครับ ที่เราดัดทางด้านซ้ายตอนนี้เรามาดัดทางด้านขวาละนะครับ ทำงานค่อนข้างอิสระนะ โอเคก็ตั้งประมาณนี้นะครับคราวนี้เวลาดัดก็จะดัดโค้งงอไปทางนี้นะครับ หมุนไปทางนี้จากเมื่อกี้นี้หมุนไปทางนี้นะครับ ได้ทั้งสองข้างนะครับได้ทางซ้ายและขวานะครับ
เดี๋ยวเราจะมาดัดเหล็กด้วยระบบ manual นะครับเราจะต้องรู้เหล็กเรานะครับว่าเหล็กเราไซส์ไหนนะครับไซส์นี้จะเป็นไซส์ประมาณสิบเจ็ดมิลนะครับคราวนี้เราจะต้องมาเลือกอุปกรณ์ในการดัดนะครับเช่น ลูกดัดแกนกลางนะครับเราจะให้มันโค้งเท่าไหร่นะครับ ให้ดูจากเทียบอย่างนี้เลยนะครับก็คือเทียบจากตรง center รูตรงกลางที่เห็นตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเอาเหล็กลงไปทาบนะครับเอาเหล็กลงไปทาบเลยนะครับแล้วก็ลองดูว่าเอาตัวปลอกดัดตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วมัน ช่องมัน ได้ไหมครับใกล้เคียงไหมนะครับ อย่าให้มันห่างมากจนเกินไปอย่าให้มันฟิตจนเหล็กตัวนี้ลงไม่ได้นะครับถ้าอย่างนี้ถือว่าโอเคเดี๋ยวผมจะตัวนี้มาเริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับก่อนอื่นผมขอ เอาตัวประคองด้านหลังมาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับโอเคเราจะใช้ระบบแมนนวลนะครับในการหมุน โอเคก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
คือหลังจากที่เราตั้งชุด ลูกดัดได้เรียบร้อยนะครับคราวนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำตัวประคอง ด้านหลังของเหล็กนะครับ แล้วก็ตัวที่สำหรับด้านหลังตัวประคองอีกทีนึงนะครับ ว่ามันใช้งานยังไงนะครับก็เวลาตั้งนะครับอย่าให้เหล็กมันห่างมากจนเกินไปขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคได้แต่คราวนี้ว่าตรงนี้มันยังไม่ได้แนวระนาบนะครับเวลาใส่แล้ว เหล็กมันชิดกับตรงต้องให้ชิดกับตรงนี้ด้วยนะครับคราวนี้มันยังห่างอยู่แล้วก็ปรับเกลียวเพิ่มขึ้น จนกว่ามันจะได้แนวระนาบโอเคพอดีนะครับ อันนี้เราก็จะสามารถที่จะดัดได้ทาง manual และ auto ก็ได้นะครับส่วนตัวนี้นะครับเอาไว้สำหรับ ป้องกันเหล็กที่มันงัดไปงัดมานะครับถ้าไม่ใช้ก็เอาออกไปก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะลองดัด โค้งเก้าสิบดูนะครับ ดูว่ามุมฉากมันโอเคไหมนะครับ
ครับในที่เราดัดเป็นรูป มุมฉากเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะดัดเหล็กไซส์สิบเจ็ดมิลไซส์นี้นะครับแต่จะดัดเป็นรูปตัว U นะครับหรือหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับวันนี้เราจะ เปลี่ยนลูกแกนกลางนะครับเพื่อเราจะให้มันโค้ง ได้มากกว่านี้นะครับผมขอลูกนี้ออกนะครับ
จะใช้ตัวแกนกลางตัวนี้ เราก็จะใช้ปลอกตัวนี้นะครับเราต้องการให้มันโค้งประมาณนี้ ก็ตอนนี้ใส่ไปในแกนกลาง ส่วนลูกด้านนอกนะครับ จะใช้ตัวนี้เป็นตัวดัดด้านนอกนะครับเราใส่เข้าไปปุ๊บก็ต้องดูด้วยว่ามัน ไม่ห่างเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ฟิตนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะดัด ที่มุม หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ หรือเป็นรูปตัวยูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเป็นรูปตัวยู โอเคเดี๋ยวเราจะมาตั้ง ระบบการดัดแบบออโต้นะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องให้ตัวลูกดัดเนี่ย เวลามันหยุดนะครับจะต้องมาหยุดอยู่ตำแหน่งนี้หลังที่ว่ามันดัดไปแล้วกลับมาก็จะต้องมาหยุดอยู่ตำแหน่งนี้นะครับโอเคอยู่ประมาณนี้นะครับเราเอาเหล็กออกไปก่อนนะครับเพื่อการตั้งให้มันง่ายขึ้นนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับให้ดูตัวน็อตที่ตัวนี้ว่ามันหยุดอยู่อยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องตั้งให้มันมาใกล้เคียงก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาตั้งตัว เตะ limit ที่ให้เครื่องมันหยุดนะครับ โอเคโดยใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ด สองตัวนะครับ เดี๋ยวเราจับตัวในไว้ก่อนนะครับแล้วก็ขันตัวนอกออก โอเคพอขันตัวนอกรวมปุ๊บเราก็ขันตัวในนะครับ แล้วเราก็ เลื่อน ตรงหัวน็อตมาให้มัน ตรงกัน อยู่ประมาณนี้นะใกล้เคียงนะครับเดี๋ยวเราจะต้อง test ดูก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็ขันตัวน็อตตัวในให้แน่นก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ ล็อกตัวในไว้แล้วก็ขันตัวนอก ล็อกอีกทีโอเคเดี๋ยวผมจะลองเหยียบสวิตช์ดูนะครับว่ามันกลับมาหยุดอยู่ตรงนี้ไหม โอเคจะเห็นว่ามันกลับมาหยุดอยู่ที่เดิมแสดงว่าถูกต้องนะครับโอเคอันนี้สำหรับ ตั้งตัวเตะ limit switch ที่ให้เครื่องมันหยุดนะครับเวลามันมาโดนปุ๊บเครื่องมันจะหยุด และให้มันหยุดอยู่ในตำแหน่งนี้ โอเคเช็คดูอีกทีนะครับโดยการเอาเหล็ก มาทาบดูนะครับว่า ตอนที่เรา มันหยุดแล้วเราเอาเหล็กใส่ได้ง่ายไหมนะครับโอเคอย่างนี้ถือว่าถูกต้องนะครับอ่ะตัวอ่าหยุด เครื่องเราได้แล้วนะครับอันนี้เหลือแต่การที่จะดัด ให้มันได้องศาที่เราต้องการนะครับ ผมบอกคร่าวๆนิดนึงนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับจะมาเตะ limit ตัวนี้เพื่อให้มันย้อนกลับนะครับ เราขยับตัวนี้ให้ได้ center กับตัวรูนะครับโอเคเดี๋ยวผมเอาประแจเบอร์เจ็ดเช่น เดิมครับ ก็เอาประแจล็อกตัวในไว้ขันตัวนอกนะครับ ตัวนอกแล้วก็พอตัวนอกหลวมเราก็ขันตัวในนะครับ เราเลื่อนมาให้มันอยู่ใน center ตรงกลางของรูน็อตตัวนี้นะครับ ตั้งเก้าสิบจะตั้งค่อนข้าง ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเราก็ขันตัวในก่อนนะครับ โอเคขันตัวในขันตัวในให้แน่นเสร็จแล้วก็ ขันตัวนอกนะครับจับประแจตัวในไปเฉยๆนะครับแล้วก็ขันตัวนอกให้แน่นล็อกเพื่อล็อกมันโอเคเรียบร้อยนะครับตั้งประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองดัดดูนะครับ โอเคเจนกลับมันมาอยู่ที่นี่อันนี้เดี๋ยวเราจะดัดจริงนะครับจะลองดัดดูนะครับว่าอ่า มันได้ มุมองศาต้องไหม เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการดูแลรักษาตัวเครื่องอว่าต้องทำอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจาก ดู ตรงตาแมวซึ่งเป็นจุดดูน้ำมันเกียร์ของตัวเครื่องนะครับว่ามันดำหรือเปล่าถ้าเกิดมันดำนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนถ่ายตรงจุดด้านล่างตรงนี้นะครับโดยใช้ ประแจเบอร์สิบเจ็ดขันน็อตตัวนี้ออกนะครับใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดแต่ก่อนขันนะครับก็หาภาชนะมารองนะครับแล้วก็ขันออกนะครับ ใช้ประแจขันออก จุดที่ต้องดูแลอันถัดมานะครับก็คือตัวลูกกลิ้งของตัวเครื่องทั้งสองลูกนะครับ เราจะอัดจระบีเข้าไปทั้ง สี่หัวของตัวลูกกลิ้งนะครับเพื่อเป็นการหล่อเลี้ยงลูกกลิ้งให้มันลื่นนะครับเราใช้ เครื่องอัดจระบีแบบมือโยกหรือแบบเครื่องมือลมก็ได้นะครับอัดเข้าไปนิดเดียวนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เช็ดทำความสะอาด อัดเข้าไปทั้งสี่หัวนะครับ ก็ใส่บ่อยๆนะครับก็จะทำให้ตัวลูกกลิ้งหมุนได้คล่องนะครับเวลาเอาชิ้นงานเข้าออกทางซ้ายขวานะครับก็จะเข้าได้ง่ายนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับมาดูสายพานของตัวเครื่องนะครับทั้งสามเส้นว่ามันตึงหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมันหย่อนนะครับให้ทำการปรับตัวมอเตอร์ลงไปนะครับโดยการขันน็อตเบอร์สิบเก้า ที่ยึดขามอเตอร์อยู่ทั้งสองตัวนะครับ โดยการใช้ประแจเบอร์สิบเก้านะครับขันตัวบนให้หลวมนะครับ เสร็จแล้วก็ขันด้านล่างลงนะครับแล้วก็กดมอเตอร์ลงนะครับเสร็จแล้วเราก็ล็อกน็อตตัวด้านบนให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็มากดดูสายพานนะครับมันตึงถ้าเกิดมัน ตึงอยู่ก็สามารถใช้งานได้ต่อนะครับโดยที่ยังไม่ต้องเปลี่ยนสายพานนะครับ